สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับ ว่าความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคมกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันดีกว่า ไพ่ใบแรกนะผมเป็นไพ่ของไพ่6เหรียญนะครับผม Six of Pentacles นะครับเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกับว่าเขาวาดรูปไปแต่ผู้ชายคนนี้เหมือนกับเขาเห็นรูปภาพอันนี้แต่ว่ามันเนี่ยช่างแตกต่างกับรูปที่เขาวาดนะครับมันก็เปรียบเสมือนความรู้สึกของชาวราศีมังกรท่านเลยว่าตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเกิดอะไรนะครับผมระหว่างคุณกับเขากับคุณกับคนรักของคุณนะครับผมมันเหมือนกับไม่ใช่คนเดิมมันเหมือนกับความรู้สึกความรักต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับคนที่ไม่เหมือนเดิมไม่รู้สึกเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับคนที่เคยรักกันนะครับ ไพ่ใบนี้เนี่ยเหมือนกับไพ่หกเหรียญเข้ามาความรู้สึกของชาวราศีมังกรอาจจะรู้สึกเหมือนกับมันถดน้อยลง มันถดถอยลงไปหรือความรู้สึกที่เราทุ่มเทให้เขาไปหรือว่าการพูดคุยของเราสองคนเนี่ยมันเหมือนกับเราคุยกับเขามากแต่เขากลับตอบเราแค่สั้นๆห้วนๆหรือว่าอาจจะมีความรู้สึกเรื่องของความรักเนี่ยไม่เหมือนเดิมต่อกันนั่นเองไพ่หกเหรียญใบนี้ก็เปรียบเสมือนความรักของชาวราศีมังกรหลายท่านแหละนะครับผมที่คุณรู้สึกตอนนี้อยู่ว่า มันรู้สึกเหมือนกับความรู้สึกที่ไม่เหมือนเดิมความรู้สึกที่เหมือนกับไม่เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับ เปลี่ยนไปนะครับผมไพ่หกเหรียญแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาไพ่ The Strength เข้ามา ไพ่ The Strength ใบนี้นะผมบอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าคุณเองก็เหมือนกับเลือกที่จะนิ่งเฉยดีกว่าเพราะว่าเห็นผู้ชายคนนึงเห็นไหมครับเขาพยายามดึงเชือกแล้วก็ดึงวัตถุอันเนี้ยเพื่อที่ย้ายวัตถุอันเนี้ยไปตามที่เขาต้องการแต่เห็นไหมครับว่ามันไม่ขยับเลยผมคิดว่าชาวราศีมังกรเนี่ยคุณเองก็เหมือนกับเรารู้นะว่าบางทีเนี่ยเราสามารถที่จะไปดึงเขามาได้ไปบังคับเขาให้เขากลับมาคุยกับเราไปฝืนรั้งเขาให้เขาเหมือนกับตอบข้อความเราพยายามให้เขาเนี่ยสนใจเราพยายามให้เขาเหมือนกับดึงเขากลับมาหรือพยายามดึงใครสักคนนึงเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่ไพ่ Strength ใบนี้บอกว่า เราเป็นคนที่ไม่ใช่คนแบบนั้นน่ะเราไม่ใช่คนที่พยายามจะไปทำอะไรงี่เง่าไปทำอะไรที่เหมือนกับว่าควบคุมใครสักคนหนึ่งนะผมอยากจะให้เขามาก็มาเองไม่อยากจะเป็นคนที่เป็นฝ่ายที่ต้องมานั่งดึงไม่ต้องมานั่งรั้งเหมือนผู้ชายคนนี้เพราะภาพที่คุณเห็นเนี่ยคือไพ่ Strength เข้ามาจะเห็นผู้ชายคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาพยายามดึงอันเนี้ยด้วยความรู้สึกเหนื่อยด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับพยายามอ่ะแต่วัตถุเนี่ยไม่ได้ขยับเข้ามาหาเขาเลยก็เปรียบเสมือนความรักของชาวราศีมังกรแหละคุณรู้สึกถึงการเปลี่ยนไปก็จริงคุณถามว่าคุณทำให้เขากลับคุณได้หรือเปล่าคุณก็ทำได้คุณสามารถดึงรั้งเขาได้คุณสามารถเรียกร้องควบคุมเขาพยายามฉุดรั้งเขาไว้ให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือให้เขากลับมาคุยกับเราเนี่ยทำได้แต่ไพ่ขึ้นมาว่าเราไม่ใช่คนที่น่ารำคาญหรือว่าคนที่งี่เง่าที่จะต้องทำอะไรแบบนั้นกับคนที่เรารักนั่นเองอยากจะให้เขามาคุยกับเราด้วยใจอยากจะให้เขากลับมาหาเราหรือเดินเข้ามาหาเราเนี่ยด้วยความรู้สึกสบายใจและก็อยากมาจริงๆนะครับแล้วไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่า Queen of Wands ผมไม่คิดว่าตอนนี้ชาวราศีมังกรท่านคุณเองก็อาจจะเป็นเหมือนกับ Queen of Wands ใบนี้แหละเป็นผู้หญิงที่นั่งครุ่นคิดอยู่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยทำไมมันเป็นแบบนึงทำไมเดี๋ยวนี้มันเป็นอีกแบบนึงไพ่ Queen of Wands ใบนี้เราบอกชาวราศีมังกรท่านว่ารู้สึกบ้างหรือเปล่าว่าทำไมเดี๋ยวนี้เราเดินไม่ค่อยจับมือกันเลยความรู้สึกของเราไม่ค่อยแคร์กันเลยโทรก็ไม่อยากจะคุยกันเท่าไหร่ไม่ค่อยแคร์ไม่ค่อยสนใจในคำพูดของกันและกันเลยนะครับผมไพ่ Queen of Wands ใบนี้บอกชาวราศีมังกรท่านว่าคุณอาจจะนั่งคิดอยู่นะครับผมว่า ทำไมคนรักของคุณเนี่ยเขาถึงเปลี่ยนไปทำไมคนรักของคุณเนี่ยทำไมเดี๋ยวนี้เขาเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับทำตัวเปลี่ยนไปทำตัวเหมือนกับเหินห่างไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยสนใจความรู้สึกของเรานั่นเลยนะครับผมไพ่ขึ้นมาแบบนี้หมายความว่าเราเนี่ยนั่งคิดถึงเขานะเราเองนั่งนึกถึงเขาแต่เขาเนี่ยเรามองเห็นเขานึกถึงเขาปุ๊บเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเห็นแล้วแหละว่าเขาคิดถึงใครกันบ้างคิดถึงใครกันบ้างนะครับผมวันนี้เขาเหมือนกับคนที่ไม่ใช่คนที่เรารู้จักไม่ใช่คนที่เคยเหมือนเดิมกับเราพอไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาไพ่2ดาบหรือว่า Two of Swords นะครับผมไพ่ใบนี้นะผมบอกชาวราศีมังกรท่านว่าเหมือนดาบ2เล่มเนี่ยมาปักอยู่ที่กลางใจเรานะครับผมเรารู้เลยเหมือนกับว่าเรารู้ทุกอย่างดีเรารู้ว่าเขาเปลี่ยนไปแค่ไหนจะให้เราพูดเนี่ยเราก็พูดได้แต่ไพ่ขึ้นมาบอกว่าเราเลือกที่จะนิ่งเฉยดีกว่า เลือกที่จะไม่พูดเลือกที่จะไม่บอกเลือกที่จะไม่เหมือนกับว่าหยออยู่เงียบๆขออยู่เฉยๆนะกันว่าคนรักของเราเนี่ยไม่เหมือนเดิมเปลี่ยนไปคิดถึงใครกันบ้างไม่ใช่คิดถึงแค่เราเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่ามันเจ็บใจนะมันเสียใจนะแต่ว่าเราก็ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะรั้งไม่อยากจะทำอะไรที่เหมือนกับว่าไปทำให้คนรักของเราเนี่ยรู้สึกเหมือนกับเราไปสร้างความวุ่นวายหรือว่าไปก่อกวนหรือว่าไปเหมือนกับไปบังคับขู่เข็นหรือว่าไปเหมือนกับไปทำตัวแบบงี่เง่าใส่เขานั่นเองไพ่ใบนี้ได้บอกชาวราศีมังกรท่านว่าเราก็เจ็บใจนะเราก็เสียใจนะครับผมที่เราเห็นคนรักของเราเนี่ยคิดถึงใครกันบ้างใส่ใจคนอื่นสนใจคนอื่นนะครับผมไม่ค่อยแคร์เหมือนเดิมเลยไม่ค่อยสนใจความรักของกันและกันเหมือนเดิมมันก็เหมือนกับว่าเรารู้แต่เราไม่จะพูดนั่นเองนะครับ และไพ่ใบต่อมาผมพูดว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนไปเพราะไพ่ใบนี้นะผมเป็นภาพของผู้ชายผู้หญิงคนหนึ่งเป็นไพ่ของไพ่เทมโปแลนเข้ามาเห็นไหมครับผมว่าผู้หญิงคนนี้เทน้ำลงไปเนี่ยแล้วน้ำเนี่ยมันไหลออกมาหมดเลยน้ำอันนี้มันเหมือนกับเปรียบเสมือนความรู้สึกความรักหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เราทุ่มเทกับเขาไปแต่วันนี้เขารู้สึกเหมือนกับเขาไม่สนใจเขามองไปหาใครก็ไม่รู้เขานึกถึงใครอยู่ก็ไม่รู้ ไพ่ใบนี้เลยบอกชาวราศีมังกรท่านว่าคุณเองอาจจะทำเหมือนเดิมเข้าไปทุ่มเทเข้าไปใส่ใจเข้าไปเอาความรู้สึกดีให้กับเขาแต่บางทีคุณร้องไห้อยู่อะแต่เขากลับรู้สึกเหมือนกับไม่ได้คิดถึงการที่เราเจ็บปวดเสียใจร้องไห้เลยแต่เขานึกถึงเหมือนกับมองเหม่อลอยนึกถึงใครบนใบหน้าของเขา ไพ่ใบนี้ได้บอกว่าชาวราศีมังกรอาจจะเห็นคนรักของคุณเนี่ยตอนที่คุณเข้าไปคุยหรือว่าคุณทำอะไรก็ตามคุณอาจจะเห็นสีหน้าของคนรักของคุณว่าเขานึกถึงใครกันบ้างคิดถึงใครกันบ้างวันนี้เหมือนกับมันไม่แน่นอนไม่มั่นคงอีกเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วไม่รู้สึกเหมือนเดิมไม่รู้สึกชัดเจนอีกต่อไปแล้วนั่นเองนะครับผมและไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่าอัศวินถือไม้เท้า ผมคิดว่าไพ่ใบเนี้ยชาวราศีมังกรหลายท่านนะครับผมบอกเลยว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าถ้าเกิดมีคำตอบจริงเอาในออฟวานอะไรเนี่ยนะผมบอกว่า ถ้าเกิดมีวิธีถ้าเกิดมีคำตอบหรือว่าอะไรก็ตามที่เราสามารถทำได้เนี่ยชาวราศีมังกรคงทำไปแล้วไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าคุณเองก็ค่อนข้างจะคิดว่าแล้วฉันต้องทำยังไงล่ะแล้วฉันต้องทำยังไงนะครับผมให้คุณเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมให้คุณเหมือนกับกลับมาสนใจกลับมารักกันเหมือนเดิมเพราะวันนี้เธอเปลี่ยนไปจริงๆเพราะวันนี้เธอไม่เหมือนเดิมไพ่ใบนี้บอกว่าแล้วฉันต้องทำยังไงมันเจ็บนะมันเสียใจนะฉันพร้อมจะทำทุกอย่างแหละเพื่อให้ได้คนรักของฉันเนี่ยกลับคืนมาเพื่อให้ได้คุณคนเดิมเนี่ยที่ไม่ได้เปลี่ยนไปเนี่ยกลับคืนมานั่นเองพอไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า The Hermit นะครับผม The Hermit ในที่นี้คืออะไรคือคุณค่อนข้างจะเห็นภาพของคนคนหนึ่งอดีตที่ผู้ชายคนหนึ่งที่เหมือนกับลงไปที่ห้องเก็บของ ได้เห็นบันทึกเรื่องราวมากมายเห็นรูปถ่ายของคนที่เขารักแต่เขาทำได้เพียงแค่เหมือนกับมองดูรูปถ่ายมองดูข้อความมองดูบันทึกนึกถึงเรื่องราวของกันและกันแต่ตอนนี้คนรักของเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วอาจจะอยู่ห่างไกลกันไปแล้วหรือว่าตอนนี้คนรักของเขาเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนกับ ทิ้งความทรงจำทิ้งความรู้สึกไว้กับคุณโดยการที่เขาเหมือนกับเดินออกไปจากคุณหรือว่าพยายามที่จะห่างคุณออกไปปล่อยคุณจดจำเรื่องราวหรือความรู้สึกที่มันอยู่ตรงนี้ของกันและกันนั่นเองนะครับ The Hermit ใบนี้ได้บอกว่าชาวราศีมังกรเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกับคาดหวังคิดว่ามีความหวังอยู่แม้มันจะน้อยนิดแม้มันจะเหมือนกับแทบจะไม่มีโอกาสก็ตามที่เขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่เราก็ยังจะรอเพราะเราเฝ้ารอเรื่องราวเฝ้ารอหนังสือเล่มเก่าอ่าน story รูปถ่ายที่เราเคยมีรูปกันนะครับผมยังนึกถึงรูปเขาอยู่เลยนะครับผมไพ่ใบนี้ได้บอกว่า Hierophant ชาวราศีมังกรนะผมบอกเลยว่าถ้าเกิดคนรักของชาวราศีมังกรมาดูหรือว่าคนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยส่งคลิปนี้ไปให้คนที่คุณรักเนี่ยผมบอกแล้วผมชาวราศีมังกรคงอยากจะบอกคุณว่าเขารักคุณมากถ้าเกิดถามว่ารักมากแค่ไหนเนี่ยนะครับผมไพ่ใบนี้บอก Hierophant คงรักหมดแหละรักหมดใจจริงๆรักด้วยชีวิตรักด้วยความบริสุทธิ์จริงๆนะครับผมพร้อมจะทำทุกอย่างพร้อมที่จะดูแลรักด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับจริงใจจริงจังนะผมพร้อมที่จะเหมือนกับทำทุกอย่างเพื่อคุณเลยนะครับผมถ้าเกิดถามว่าจะเจ็บแค่ไหนจะเสียใจแค่ไหนในวันที่ไม่มีกันเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่า Hierophant คือบอกเลยครับผมน้ำตาเนี่ยก็เปรียบเสมือนสายฝนที่ตกลงมาแหละน้ำตาก็เหมือนกับน้ำทะเลทั้งทะเลแหละนะครับผมนั่นคือความเสียใจที่คุณเดินจากฉันไปคุณทิ้งฉันไปนั่นเองแต่ถ้าเกิดถามว่ารักแค่ไหนบอกเลยครับผม Hierophant รักมากรักที่สุดนะผมรักเท่าฟ้าเลยนั่นเองนะครับก็ขอให้คนรักของชาวราศีมังกรมาดูคลิปนี้เนี่ยก็ลองนึกถึงความรักของชาวราศีมังกรดูว่าความรักของเขาเนี่ยรักคุณมากแค่ไหนยิ่งใหญ่แค่ไหนที่ยอมเหมือนกับรู้ว่าคุณทำร้ายเขารู้ว่าคุณเหมือนกับไปจากเขาแต่เขาก็เหมือนกับรู้ว่าคุณเปลี่ยนไปแต่เขาก็ไม่อยากจะพูดหรือว่าไม่อยากจะสร้างความวุ่นวายให้กับคุณนั่นเองนะครับ และไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่า The Magician ผมไม่คิดว่าตอนนี้ชาวราศีมังกรหลายๆอย่างเนี่ย คุณคงเห็นเหมือนกับผู้ชายคนหนึ่งที่เขาดึงดาบออกมาจากหมวก จากความจริงมันต้องเป็นพวกกระต่ายน่ารักน่ารักนะผมดูว่าเป็นสิ่งของที่มันดีๆดูความดูเหมือนกับสดใสแต่วันนี้กลับกลายเป็นดาบผมเลยคิดว่าตอนนี้ชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เขาทิ้งไว้กับคุณเนี่ยไม่ใช่แค่คำพูดคำสัญญาหรอกเขาคงทิ้งคำว่ารักไว้กับคุณในใจของคุณด้วยเขาคงทิ้งความเจ็บปวดความเสียใจแล้วก็ทิ้งดาบไว้ในใจของคุณนั่นเองไพ่ใบนี้เลยบอกว่ามันหลงเหลือแค่ความเจ็บปวดนะครับผมที่เขาทิ้งเอาไว้ว่าเขาบอกว่ารักเราที่เขาบอกว่าคิดถึงเราที่เขาบอกว่าเขามีแค่เราวันนี้เขายังทิ้งอย่างหนึ่งไว้ก็คือความเจ็บปวดที่อยู่ในใจนั่นเองในชาวราศีมังกรนะครับและไพ่ใบสุดท้ายนะผมขึ้นมาไพ่สี่เหรียญ ผมคิดว่าตอนนี้ชาวราศีมังกรท่านถ้าเกิดคุณถามว่าคนรักของคุณเนี่ยเขายังต้องการคุณอยู่หรือเปล่ายังมองเราอยู่หรือเปล่าจะเห็นว่าเห็นไหมครับผู้ชายคนนึงเขานั่งมองผู้หญิงคนนี้อยู่ไกลๆแล้วก็ยังอยากจะเข้ามาหาเข้ามาคุยด้วย ผมไม่คิดไพ่สี่เหรียญใบนี้บอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าเขาเองก็ยังมองคุณอยู่นะยังนึกถึงคุณอยู่ยังต้องการมีคุณอยู่ด้วยซ้ำไปนะครับผมยังคิดว่าเขาสามารถกลับมาได้ยังอยากคิดว่าคุณยังคงนั่งรออยู่ที่เดิมเลยเขาคิดแบบนั้นเลยนะครับผมเขาคิดว่าคุณอาจจะรอเขาได้ทนกับเขาได้โดยที่ไม่เป็นอะไรนะครับผมเพราะเห็นภาพของผู้หญิงคนนึงเขาแต่งตัวดีนะหน้าตาก็ดีด้วยแล้วเขาคิดว่าเขามีทางเลือกแต่เขาก็ไม่ได้ไปเลือกอะไรไม่ได้ไปไหนเลยยังนั่งอยู่ตรงที่เดิมนะครับและผู้ชายคนนี้ก็ยังคิดแบบนั้นเลยผมไม่คิดว่าคนรักของชาวราศีมังกรเนี่ยเขาเองก็ยังอยากมีคุณอยู่แล้วก็คิดว่าคุณยังอยู่ที่เดิมคุณยังมั่นคงคุณยังอยู่ที่เดิมยังรอเขายังรักเขาอยู่นะครับผม มาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีมังกรกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะผมไพ่ใบแรกขึ้นมาว่า1ไม้เท้าผมเลยคิดว่าตอนนี้ชาวราศีมังกรถ้าเกิดถามว่าคนรักของคุณเนี่ยเขารักคุณบ้างหรือเปล่ายังมีความมั่นคงแล้วก็จะเลือกเราไหมผมขอตอบว่ามีไพ่1ไม้เท้าเข้ามาผมบอกเลยว่าเขามีสิทธิ์ที่จะกลับมาเลือกคุณเขามีสิทธิ์ที่บอกว่าเขาจะรักคุณอยู่นะครับผมในตอนนี้เลยเพราะ1ไม้เท้าใบนี้กับ Hierophant คือการที่คุณ2คนเนี่ยแต่งงานกันหรือว่าคบกันมานานหรือว่าทำดีกับเขาเนี่ยมานานแสนนานเลยนะผมคบกันมานานมีความผูกพันมีสิ่งที่ดีงามที่ชาวราศีมังกรเนี่ยมอบให้แก่เขาแล้วเขาก็ยังรู้สึกว่ามันคือความมั่นคงมันคือความรักอยู่นะครับแต่ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่าไพ่7ดาบคุณจะเห็นใบหน้าของผู้ชายคนนี้ได้ดีแล้วเห็นแล้วครับผมว่า ไพ่7ดาบใบนี้คือการที่เหมือนกับเขาแอบเอาดาบทุกเล่มเนี่ยแอบพกเอาไว้ติดตัวพร้อมที่จะทำร้ายคนพร้อมที่จะเหมือนกับทำอะไรที่ขโมยอ่ะนะครับไพ่ใบนี้ก็เปรียบชาวราศีมังกรท่านว่าคนรักของคุณตอนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมนะผมทำอะไรที่เหมือนกับลับหลังเราโดยคิดว่าเราไม่รู้ไม่ซื่อสัตย์นะครับผมแอบทำอะไรแอบคุยกับคนอื่นหรือว่าแอบทำอะไรลับหลังเราแอบโกหกแอบซ่อนใครไว้อยู่หรือเปล่านั่นเองนี่ความรู้สึกที่เหมือนกับไม่บอกก็รู้ว่าเธอน่ะเปลี่ยนไปนะครับผมเขาคิดถึงใครกันบ้างนะครับไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนคนเดิมที่เราเคยรักคนที่เรารู้จักกันนะครับแล้วไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่า The Justice กับ Hierophant ด้วย ผมเลยคิดว่าถ้าเกิดชาวราศีมังกรถามว่าคนรักของคุณเขายังจะกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่าเขาจะเป็นคนเดิมหรือเปล่าไพ่ Justice กับ Hierophant ใบนี้บอกว่าเขาจะกลับมาเลือกในสิ่งที่ถูกต้องเขาจะกลับมาหาคุณเขาจะกลับมาเลือกคุณนะครับ แน่นอนครับนี่คือการอ่านดวงทั่วไปในกรณีชาวราศีมังกรทำตัวดีทำตัวที่เหมือนกับว่าคบกับใครแล้วก็ดูแลเขาด้วยความรู้สึกจริงใจไม่เคยคิดที่จะครอบครองเขาไม่ได้คิดที่ว่าเราจะทำลายเขาแล้วก็มีเป็นเหมือนอย่างที่ผมบอกเนี่ยคนรักของคุณเขาจะกลับมาหาคุณนะครับเพราะไพ่ The Justice กับ Hierophant ใบนี้บอกว่าคนรักคุณเขาก็รู้แหละว่าคุณดีกับเขาแค่ไหนคุณรักเขามากแค่ไหนและคุณทำถูกต้องมาตลอดคุณคือสิ่งที่เขาผูกพันคือสิ่งที่เขารักแต่ตอนนี้เขาอาจจะทำร้ายคุณทำไม่แฟร์กับคุณแต่ว่าสุดท้ายเขาต้องกลับมาทำดีแล้วก็กลับมาเลือกคนที่อยู่กับเขานานที่สุดคนที่ทนกับเขามากที่สุดคนที่ดูแลเขามาโดยตลอดนั่นเองก็คือชาวราศีมังกรนะครับไพ่ใบสุดท้ายผมไพ่ Oracle นะผมแนะนำชาวราศีมังกรว่า Nature Communication นะผมตอนนี้ชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยถ้าคุณถามว่าคุณควรทำยังไงไพ่เขียนว่าตอนนี้ปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติเถอะอะไรจะเกิดก็แล้วแต่มันอะไรจะเกิดก็คือเกิดนะผมถ้าเขาจะกลับก็กลับเขาไม่อยากจะกลับก็แล้วแต่เขาก็แล้วแต่ใจของเขาเลยนะครับผมวันนี้ก็เลยคิดว่าวันนี้ที่เขาเปลี่ยนไปทุกสิ่งทุกอย่างที่มีการเปลี่ยนไปเนี่ยนะครับผมแล้ววันใดวันหนึ่งถ้าเกิดเขาจะกลับหรือไม่กลับหรือเขาจะรักหรือไม่รักเขาจะเลือกฉันหรือไม่เลือกก็แล้วแต่เขาก็แล้วแต่เธอนั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณชาวราศีมังกรทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ให้หน่อยนะครับและใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสวัสดีครับ